สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วย ขยับกายสบายชีวีค่ะ
สวัสดีจ้าเด็กๆทักทายกันก่อนนะคะเช้านี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูอ้อยครูแดงแล้วก็ครูสาว จะพาเด็กๆเนี่ยมาเคลื่อนไหวร่างกายกันก่อนนะคะ แต่เมื่อวานก็เห็นคลิปแล้วแหละที่น้องแก้วตาส่งให้ครูอ้อยดูนะคะหากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือพลัน เก่งมากค่ะเยี่ยม เยี่ยมเลยนะคะห้องคนอื่นก็เหมือนกันนะคะส่งมาเรื่อยๆส่งมาได้ดูเรื่อยๆนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปทบทวนกันนะคะว่า ทั้งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนอะไรกันมาบ้างนะคะเราเรียนเกี่ยวกับการ ออกกำลังกายการนอนหลับพักผ่อนประโยชน์ของการนอนหลับพักผ่อนประโยชน์ของการออกกำลังกายเดี๋ยวนะคะครูแดงจะพาเด็กๆเนี่ยไปทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก่อนที่ไปทบทวนกันก็มีเพลงอีกแล้วนะคะวันนี้ออกกำลังกายรับแสงตะวันนะคะเดี๋ยว เด็กๆพร้อมไหมยังคะ โอ้ยพร้อม ครูแดงพร้อมครูสาวพร้อมโอเคค่ะเด็กๆพร้อมไปกันค่ะ
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะนะ ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
กับคนยีราฟคอยาว
ยาวยาว
คนยีราฟตัวยาว
ยาวยาว
คนยีราฟขายาว
ยาวยาว
พวกเรา
พวกเรา สูงสูง
กับคนยีราฟคอยาว
ยาวยาว
คนยีราฟตัวยาว
ยาวยาว
คนยีราฟขายาว
ยาวยาว พวกเราสูงสูง
พวกเราสูงสูง
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสง มหัศจรรย์กันนะ
กับคุณกระต่ายว่องไว
เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำหนึ่งเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสองเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสามเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสี่เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำห้าเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำหกเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำเจ็ดเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำแปด พวกเราแคล้วคล่องว่องไว ออกกำลังกายออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้าออกกำลังกายออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
กับคุณกบย่อยืด
หนึ่งสอง
คุณกบย่อยืด
สามสี่
คุณกบย่อยืด
ห้าหก
คุณกบยึกยัก
ยึกยักยึกยักยึกยัก
กับคุณกบย่อยืด
หนึ่งสอง
คุณกบย่อยืด
สามสี่
คุณกบย่อยืด
ห้าหก
คุณกบยึกยัก
ยึกยักยึกยักยึกยัก
พวกเราแข็งแรง
แข็งแรงโตไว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 
เป็นยังไงคะเด็กๆ ได้ออกกำลังกายรับแสงตะวันกันแล้ว สนุกไหมคะ วันนี้ครูแดงก็จะพาเด็กๆมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องที่ได้เรียนไปแล้วนะคะ และครูแดงก็จะเพิ่มเติมในเรื่องของการเล่นเครื่องเล่นสนาม แล้วก็กีฬาใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูตามคลิปเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ในหน่วยนี้นะคะเด็กๆ เป็นหน่วยเกี่ยวกับการขยับกายหรือการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ เรามาดูที่ประเภทของการออกกำลังกายเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูที่การออกกำลังกายแบบเคลื่อนไหวดีกว่าค่ะเด็กๆ เป็นการออกกำลังกายที่ไม่อยู่นิ่งค่ะ เช่น การว่ายน้ำ การวิ่ง การเต้นตามจังหวะ หรือการปั่นจักรยานเป็นต้นค่ะเด็กๆ เป็นการออกกำลังกายที่ใช้ร่างกายของเราครบทุกส่วนเลยค่ะ แล้วก็ไม่อยู่นิ่งด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูการออกกำลังกายอยู่กับที่กันบ้างดีกว่าค่ะเด็กๆ ก็คือการย่ำเท้าอยู่กับที่ แล้วก็การกระโดดเชือกค่ะ เป็นการออกกำลังกายที่อยู่กับที่นั่นเองค่ะเด็กๆ แต่ว่าร่างกายของเราก็ยังเคลื่อนไหวอยู่นะคะ เมื่อเด็กๆรู้ประเภทของการออกกำลังกายไปแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายเนี่ย เราต้องมารู้จักวิธีการปฏิบัติตนในการออกกำลังกายกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนที่เด็กๆจะไปออกกำลังกายนะคะ เรามาดูการปฏิบัติตนในการออกกำลังกายดีกว่าค่ะเด็กๆ อย่างแรกเลยนะคะเด็กๆ ไม่ควรออกกำลังกายที่หนักจนเกินไปนะคะ เพราะอาจจะทำให้ร่างกายของเราบาดเจ็บได้ค่ะ แล้วที่สำคัญเลยคือ เด็กๆต้องสวมเสื้อผ้าที่สบายแล้วก็เหมาะสมกับการออกกำลังกายค่ะ ไม่คับแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ แล้วที่ที่เด็กๆจะไปออกกำลังกายนะคะ จะต้องเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการออกกำลังกายค่ะ เช่น ลานกว้างๆ หรือสวนสาธารณะที่เหมาะกับการออกกำลังกายค่ะ เด็กๆรู้วิธีปฏิบัติตนก่อนการออกกำลังกายไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ มีใครบอกคุณครูได้บ้างไหมคะ ว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ประโยชน์ในการออกกำลังกายนะคะเด็กๆ อันดับแรกเลยคือ จะทำให้ร่างกายของเด็กๆเนี่ยแข็งแรงค่ะ แข็งแรงไม่พอนะคะเด็กๆ อาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยสดชื่น แจ่มใส อารมณ์ดีนะคะเด็กๆ และถ้าเด็กๆออกกำลังกายบ่อยๆใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องเจอเพื่อน อาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยมีเพื่อนเยอะ แล้วก็มีสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องชวนคุณพ่อคุณแม่ไปออกกำลังกายบ่อยๆนะคะ คุณครูก็มีท่าออกกำลังกายน่ารักน่ารักมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆสามารถทำตามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆรู้วิธีการออกกำลังกายไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ การออกกำลังกายเนี่ยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงสมบูรณ์ใช่ไหมคะ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยคือการพักผ่อนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ ว่าการพักผ่อนนั้นจะทำให้ร่างกายของเราเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูการพักผ่อนกันดีกว่าค่ะเด็กๆ การพักผ่อนนะคะ ก็คือการทำให้ร่างกายของเราเนี่ยผ่อนคลายทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ ได้แก่การเล่นกีฬา การนั่งสมาธิ การฟังเพลง แล้วก็การนอนหลับค่ะ สิ่งเหล่านี้ที่คุณครูพูดถึงเป็นการพักผ่อนทั้งหมดเลยค่ะเด็กๆ ประโยชน์ในการพักผ่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะ ถ้าเด็กๆพักผ่อนอย่างเพียงพอแล้ว เวลาเด็กๆตื่นขึ้นมา ร่างกายของเด็กๆก็จะสดชื่น แจ่มใส อีกทั้งร่างกายของเด็กๆเนี่ยยังแข็งแรง แล้วก็ร่าเริง อารมณ์ดีอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เมื่อเด็กๆเรียนรู้วิธีการออกกำลังกาย และการพักผ่อนไปแล้วใช่ไหมคะ คุณครูก็มีเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับการเล่นเครื่องเล่นสนาม มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ การเล่นเครื่องเล่นสนามอย่างปลอดภัยนะคะ เมื่อเด็กๆเล่นเครื่องเล่นสนามเนี่ย ข้อแรกเลยคือ ไม่ปล่อยมือขณะเล่นเครื่องเล่นนะคะ เด็กๆ เพราะอาจจะทำให้เด็กๆพลัดหล่นลงมา อาจทำให้ร่างกายของเด็กๆเนี่ยบาดเจ็บได้นะคะ ข้อ 2 เลยคือ ไม่วิ่งเข้าไปใกล้ชิงช้า ขณะที่กำลังแกว่งอยู่นะคะเด็กๆ ถ้าเพื่อนแกว่งชิงช้าอยู่ เด็กๆห้ามเข้าไปใกล้เด็ดขาดเลยนะคะ เพราะอาจจะทำให้โดนหัวโดนหน้า หรือโดนตัวทำให้ได้รับการบาดเจ็บได้ค่ะ ข้อ 3 คือ ไม่ปาทรายใส่หน้าเพื่อนนะคะ เพราะทรายอาจจะโดนตาหรือโดนหน้าได้ค่ะ ต่อมาเวลาเพื่อนๆเล่นเครื่องเล่นอยู่ ให้เด็กๆรู้จักการรอคอย ต่อแถวเล่นเครื่องเล่น ไม่แย่งและไม่ทะเลาะกันนะคะ เด็กๆจะเล่นเครื่องเล่นให้ปลอดภัยเนี่ย คือต้องไม่ยืนบนชิงช้านะคะ เด็กๆ ห้ามยืนบนชิงช้า เพราะอาจจะทำให้หล่นลงมาได้นะคะ เวลาเล่นม้าหมุนก็เช่นกันค่ะ ไม่ควรหมุนแรงจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้หล่นลงมาจากม้าหมุนได้ค่ะ และข้อที่สำคัญเลยคือ ต้องรักกันแบ่งปันเครื่องเล่นกันนะคะ เด็กๆ ไม่แย่งกันและไม่แกล้งกันค่ะ ไม่ขวางเพื่อนขณะกำลังเล่นเครื่องเล่นสนามด้วยนะคะ เพราะเวลาเด็กๆเข้าไปขวางแล้วเนี่ย อาจจะทำให้เพื่อนเนี่ยสไลด์ตัวลงมาอาจโดนหน้าโดนตัวทำให้ได้รับการบาดเจ็บได้นะคะ และทุกครั้งถ้าเด็กๆได้รับการบาดเจ็บจากการเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ ให้บอกคุณครู คุณครูจะได้ทำแผลและปฐมพยาบาลให้เด็กๆได้ค่ะ ก่อนจบการเรียนรู้คุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ โดยให้เด็กๆบอกวิธีการออกกำลังกายมาคนละ2วิธีค่ะ เช่น การว่ายน้ำ การตีแบด เป็นต้นค่ะเด็กๆ เด็กๆอาจจะบอกวิธีอื่นที่แตกต่างจากคุณครูก็ได้นะคะ 2. ให้เด็กๆออกกำลังกายตามเพลงที่คุณครูส่งให้ค่ะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ รบกวนผู้ปกครองช่วยอัดคลิปวิดีโอและรูปภาพส่งมาให้คุณครูทางไลน์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ เมื่อกี้เด็กๆได้รับความรู้ไปจากคุณครูแดงเยอะเลยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายออกแล้วร่างกายแข็งแรงนะคะ ได้รับความรู้ไปมากเลยใช่ไหมคะเมื่อกี้สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนชวนผู้ปกครองนะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือพี่ก็ได้นะคะที่บ้านนะคะ ส่งคลิปวิดีโอการออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายส่งมาให้คุณครูสาว ในกลุ่มไลน์กลุ่มนี้นะคะ และให้เด็กๆบอกวิธีบอกการออกกำลังกายมาให้คุณครูสาว ทราบสัก2ข้อนะคะการออกกำลังกายมีการออกแบบไหนบ้างนะคะ วิธีไหนบ้างนะคะ เต้นแอโรบิกคุณครูสาวยกตัวอย่างให้1อย่างแล้วนะคะ แล้วก็เด็กๆจะรู้จักการออกกำลังกายแบบไหนก็ส่งคลิปมาให้คุณครูดูนะคะ แล้วก็บอกมาสัก2ข้อที่นักเรียนรู้จักนะคะสำหรับการบ้านวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ครูสาวและครูอ้อย ครูแดงก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ